สวัสดีครับทุกท่านผมจะมาอัปเดตกราฟของคริปโตเคอเรนซีหรือว่า Bitcoin นะครับคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อดูแนวโน้มของกราฟนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะชวนให้ใครมาลงทุนนะครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง นะครับนะครับก็โอเคจากคลิปที่ทำไปก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้ล่าสุดนะครับ Bitcoin ได้มาในโซนที่คาดการเรียบร้อยแล้วนะครับผมในโซนที่คาดการเรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่า time frame ต่างๆนะครับผมที่บอกว่าจะบินขึ้นมาแถวๆโซนนี้ด้วยนะครับ สี่หมื่นสามพัน แท่งก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยโซนนี้เลยนะครับผมเกือบเกือบ สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับล่าสุดขึ้นมาสูงสุดโอเคครับเรียบร้อย สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์มาแล้วนะครับแต่ถามว่ามาต่อได้หรือไม่ตอนนี้ตลาดบวกอยู่ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นแล้วตลาดวิ่งได้สามารถถึง สิบถึง สิบ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสามารถวิ่งได้นะครับดังนั้นแล้ว time frame ของ Day ให้ดูนะครับแนวต้านอยู่แถวแถวโซน สี่หมื่นสามพันสามร้อย ดอลลาร์มีโอกาสย่อได้แต่น่าจะวิ่งไปหาได้มากกว่านะครับทุกว่าทุก time frame นะครับตอนนี้ผ่านไปหมดแล้วนะครับก็น่าจะวิ่งไปแถวๆนี้ได้ สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์นะครับ time frame ของ Day หนึ่งนะครับ time frame ของ Day หนึ่งมีเส้นค่าเฉลี่ยกดอยู่นะครับเพราะว่าตอนที่มันอยู่โซนนี้เราคาดการณ์แล้วว่ามันต้องวิ่งมาโซนนี้มันผ่านเส้นแนวนี้ได้นะครับดังนั้นแล้วมันต้องวิ่งไปเส้นบนนี้นะครับผมก็ สี่หมื่นสี่พัน ดอลลาร์นะครับผมนะครับอาจจะย่อบ้างก็เป็นธรรมดานะครับแต่ก็มีแรงซื้ออย่างต่อเนื่องตอนที่ลงก็ลงมาต่อเนื่องเราคิดว่ามันขึ้น ตอนที่ลงมานะครับผมเราคิดว่ามันจะเด้งขึ้นบ้างนะครับผมแต่ตอนนี้ขึ้นมันก็จะเป็นแบบนี้ได้เช่นกันนะครับไปแบบนี้ได้เช่นกันนะครับยิ่งลงเราคิดว่ามันยิ่งขึ้นนะครับแต่ยิ่งขึ้นเราคิดว่ามันยิ่งลงแต่มันอาจจะขึ้นตลอดเลยก็ได้นะครับผมนี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับ Bitcoin อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่า สี่หมื่นหนึ่ง สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ต่อหนึ่ง บี ที ซี นะครับแล้วก็ ถ้าย่อก็ย่อได้บ้างนะครับผมนะผมคิดว่าย่อได้แต่แรงซื้อมันมีนะครับผมแรงซื้อมี volume เข้ามาหนักมากเลยนะครับผมนะครับแล้วก็ แท่งเดียวนะครับแท่ง day นะครับแท่งนี้คือยาวด้วยนะครับผมแล้วก็ยาวตั้งแต่เท่าไหร่นะครับ day นี้นะครับประมาณสักตั้งแต่ สามหมื่นแปดพันหกร้อย นะครับแล้วก็ขึ้นมาที่ สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์นะครับผมก็ตามในโซนคาดการไว้นะครับก็ยินดีกับเพื่อนๆทุกคนด้วยที่เล่นฝั่ง follow buy นะครับผมนะครับแท่งนี้ เอส สี่ นะครับทำท่าแบบนี้ผมมองว่าอาจจะเป็นสีแดงแล้วก็อาจจะไปต่อได้นะครับเพราะว่าอาจจะมีหลายคนพยายาม short อยู่แถวๆโซน สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์เป็นแนวต้านใหญ่นะครับแต่ยังไงก็คิดว่าย่อมาแล้วอาจจะไปต่อได้นะครับนี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับถ้าดูตามเทรนแบบนี้ออกข้างเพื่อแต่งตัวนะครับออกข้างเพื่อแต่งตัวเป็นแบบไหนแต่งตัวเป็นแบบนี้ครับ ออกข้างเพื่อแต่งตัวเป็นแบบนี้มากกว่านะครับผมนี่คือการเดาของผมนะครับอ่าแต่ยาวของผมไม่ตัดสินใจในการซื้อขายนะครับผมนะครับไม่เกี่ยวนะครับผมนะครับน่าจะเป็นลักษณะออกข้างแบบนี้แล้วก็สร้างฐานใหม่ก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นบันไดนะครับเป็นแบบนี้ ผมคิดผมคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับผม เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วเป็นเทรนแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับ หวังว่าจะขึ้นไปยืน สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์ให้ได้อย่างแข็งแรงนะครับผม แล้วก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ อ่า โอเคนะครับ นี่คือกราฟของ Bitcoin ส่วนชิบะอินุอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสิบสอง นะครับ สองพันสี่ร้อยสิบสอง ก็มีโอกาสมีย่อบ้างธรรมดา แต่ถามว่าเขามีโอกาสบินไปได้แถวไหนก็โซนนี้เลยนะครับเพื่อนๆ สองพันเจ็ดร้อย นะครับสำหรับตัวชิบะอินุนะครับ ตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นของ Baby Doge นะครับ B A B Y Baby Doge นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามพันสี่สิบหก นะครับก็มีโอกาสก็ขึ้นไป test แถวนี้ได้เช่นกันนะครับ สามพันสามร้อย นะครับสำหรับตัว Baby Doge นะครับถามว่าลงลงได้ถึงไหนก็แนวรับที่ผ่านมานะครับผมจากซ้ายไปขวา สองพันเก้าร้อย นะครับโซนนี้นะครับซ้ายไปขวาแบบนี้ครับเราก็เห็นอยู่นะครับดังนั้นแล้วเราก็มองคาดการณ์ว่าอนาคตจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สามพันสองร้อย สามพันสามร้อย นะครับผมสำหรับตัว Baby Doge นะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็มาอัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆนะครับผม